สวัสดีค่ะ ช่องอัจฉรา ชาแนลนะคะ สอนตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะคะ เพื่อนๆเนาะเกี่ยวกับการก๊อปปี้นะก๊อปปี้แปลงแปลงแบบนะคะอ่าแบบเดิมนะที่เราเคยตัดให้ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เนาะคอแหลมมีคอระบายนะคะและที่สำคัญคือเกล็ดเขาจะออกตรงไหล่นะคะ เกล็ดตรงนี้เนาะออกตรงไหล่นะคะอ่าส่วนตัวนี้ตัวใหม่ที่เรากำลังจะทำนะคะก็คือเกล็ดออกตรงบ่าหน้านะบ่าหน้าแล้วก็คอปีนนะคะคอปีนนะอ่าตัวนี้คอแหลมนะคะเดี๋ยวเราจะมาก๊อปปี้เอาจากแพทเทิร์นตัวนี้นะมาทำเป็นตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาทำดูกันนะคะ ต่อก่อนอื่นเราก็เอามาวางนะคะวางแล้วก็กลิ้งนะคะเราก็จะใช้กระดาษคาร์บอนเนาะกลิ้งออกมานะคะกลิ้งให้รอบเลยเนาะ นี่ชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเราพอเรากลิ้งเสร็จมาอ่ะเรียบร้อยเราก็ขีดเลยนะคะ ขีดออกมานะคะเส้นเดิมเลยนะคะ ขีดทุกเส้นที่เรากลิ้งไว้เนาะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะชิ้นหลังเราก็กลิ้งออกมาทุกเส้นเลยนะคะให้เหมือนเดิมนะคะ กลิ้งออกมาใหม่ให้ได้แบบนี้นะคะชิ้นหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่คือชิ้นหน้านะคะ ตามเส้นแดงๆนี่เลยนะ ชิ้นหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาดัดแปลงนะคะดัดแปลงเอานะคะว่า ส่วนไหนต้องเพิ่มต้องลดนะ ค่ะหลังจากที่กลิ้งมาเรียบร้อยนะคะกลิ้งเส้นได้มาหมดแล้วเนาะเหมือนเราสร้างใหม่เลยนะคะเรากลิ้งออกมาแล้วนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาอ่าเสื้อตัวเก่านะจะเป็นผ่ากลางเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวป้ายเนาะอ่าเราจะป้ายไม่เยอะนะคะเอ่อป้ายนี้เราแบบ ไม่ได้ไม่ได้เป็นหลักนะคะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เราวัดเอาลูกค้าแบบว่าต้องการแค่ไหนนะคะว่าดูให้พอสวยงามนะคะตัวนี้ก็หกเซนครึ่งนะคะ ป้ายแค่หกเซนครึ่งเนาะปกติก็เจ็ดเซนถึงแปดเซนก็ได้นะคะ อ่าพอเราวาดเสร็จแล้วนะคะขีดตรงขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ขีดตรงขึ้นมาอย่างนี้ตรงปลายนะคะจากเส้นเอวลงมานะคะ จากเส้นเอวลงมาเนี่ยเราจะเก็บเข้าไปนิดนึงเนาะถ้าสมมติว่าเราขีดตรงเข้ามาอย่างนี้นะเสื้อมันจะกระดกนะคะ เราก็จะขีดป้ายออกมาเข้ามานะคะป้ายเข้ามานะขีดกินเข้ามานิดนึงนะคะประมาณครึ่งเซนหรือว่าจุดเจ็ดห้านะคะ เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาวาดคอนะคะ ก่อนที่จะวาดคอเราต้องมาปิดเกล็ดก่อนนะปิดเกล็ดก่อนตรงนี้นะคะ อ่าเกล็ดเก่าเขานะคะนี่คือเกล็ดทรงนะเกล็ดทรงเราก็ปิดไปก่อนเนาะ อ่าเสื้อตัวนี้ลูกค้าเขาจะมีแบบบ่าหน้าบอมนะคะ บ่าหน้าแบบบ่าหักเนาะเขาเรียกว่าบ่าหักนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเยอะนิดนิดนึงนะ เราก็จะเก็บบ่าหน้าไปเยอะนิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะคะเราสามารถที่ดัดแปลงได้เนาะสามารถที่จะอ่าปรับปรับเอาได้นะคะตามรูปร่างของอ่าลูกค้านะ สมมติว่าตรงนี้เราเก็บไหล่เก็บบ่าหน้าไปแล้วนะเก็บบ่าหน้า และตรงนี้นะคะ ตรงนี้เส้นตรงนี้นะคะคือเก็บรักแร้เนาะเก็บรักแร้นะคะเราก็จะเก็บไปเลยนะ เก็บตรงนี้นะหนึ่งเซนนะเพราะอันเก่านี้เก็บไปนิดนึงแล้วเนาะเราก็เก็บเข้าไปหนึ่งเซนนะคะ เก็บเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแต่งบ่าหน้าใหม่นะคะเส้นเขาจะจะได้ไม่หักเนาะ ตรงนี้คือเข้ารูปแบบผ้าไหมเลยนะคะทรงของผ้าไหมเลยนะ เนี่ยตรงนี้เราก็จะโค้งตรงนี้นิดนึงนะโค้งให้เขารับกันนะคะ นะเราก็วัดขึ้นไปจากจุดนี้ขึ้นไปประมาณสัก เซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ นะเราก็จะโค้งมาอย่างนี้นะ เนี่ยตรงตรงตรงมุมเนี่ยก็ต้องโค้งนะคะตรงมุมหน้าอกนี่เนาะ อ่าโค้งนิดนึงนะคะ เราก็ทำเครื่องหมายตรงนี้ไว้เวลาเราตัดกิ้งนะเราก็จะต้องกิ้งตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเวลาเราเข้าตัวเสื้อนะ เข้าเกล็ดเราจะต้องให้เส้นตรงกันนะคะ อ่าหน้าอกตรงนี้นะถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบแบบกระชับเนาะเราก็จะขีดตรงขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะคะขีดตรงขึ้นไปเนาะวัดลงมานะคะประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะวัดลงมาอย่างนี้เนาะแล้วก็จะโค้งกินเข้ามาอย่างนี้นะคะ กินเข้ากินเส้นใหม่นะคะเอาเส้นใหม่นะเส้นทางนี้นะคะเพื่อที่จะให้เกล็ดเขาอ่ากระชับนะคะกระชับเนาะใต้อกนะคะจะกระชับนะเราก็จะกินเข้าไปครึ่งเส้นนะคะ นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยเกล็ดเข้าไปอย่างนี้นะคะ จะกินเข้าไปอย่างนี้นิดนึงนะถ้าครึ่งเซนเนี่ยก็พอดีแล้วนะคะ ใต้ทรงนะคะเขาจะสวยเนาะเขาจะเก็บกระชับเข้ามา อ่าเสื้อตัวนี้ ไหล่เขามีอยู่สามสิบแปดเส้นนะคะสามสิบแปดเส้น อ่าตัวหลังนะคะอ่าตัวข้างหลังนี่ปกติจะมีเกล็ดตรงนี้นะอ่าเกล็ดตรงนี้ตอนนี้เราไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาเกล็ดตรงนี้แล้วนะอ่าตรงนี้ไม่เอาแล้วเราก็ต้องวัดไหล่ใหม่เนาะ อ่าสามสิบแปดนะคะ นี่ได้พอดีนะคะตรงนี้เนาะสิบเก้านะคะหารสองก็ได้สิบเก้าเนาะก็เท่ากับเส้นตรงนี้ได้แล้วนะคะ เส้นตรงนี้ได้แล้วเนาะหน้าอกเราก็มาอย่างนี้เลยนะคะโค้งมาตรงสะโพกก็โค้งมานะคะ ส่วนเกล็ดข้างหลังตรงนี้นะเส้นคัดนะวัดจากจุดนี้ขึ้นไปประมาณสักเซนถึงเซนครึ่งนะคะ เออนะถ้ามือใหม่ก็จะขีดตรงอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะเนี่ยถ้ามือใหม่นะคะ ดินสอนะ อ่าถ้ามือใหม่ก็คือขีดตรงมาอย่างนี้เลยนะ อ่าขีดตรงมาแล้วเราเดี๋ยวค่อยโค้งนะโค้งตามนะคะ นะ ถ้าเส้นมาอย่างนี้เราก็จะกินเข้ามานิดนึงนะคะ ตีโค้งเข้ามานะ ตีโค้งมาหาเส้นตรงเอวเลยนะคะ ตีโค้งเข้ามาเนาะ บางคนเขาจะตีโค้งมาอย่างนี้นะคะแล้วแต่ว่าเราลูกค้าชอบแบบไหนเนาะ ไม่มีกฎตายตัวนะคะแล้วแต่นะคะว่าแบบไหนสวยนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะมีแต่สวยกับไม่สวยนะ งานเสื้อผ้านะคะเวลาตัดเย็บออกมานะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาเส้นแบบไหนนะอ่า อันนี้เรามาแบบนี้นะคะโค้งมาอย่างนี้นะ กินเข้ามานะคะ ส่วนเอวเอวก็ต้องกานี่ไว้นะคะกาเส้นไว้เนาะเวลาเราตัดผ้าเราก็ต้องกาไว้นะคะจะได้รู้ว่าเอวอยู่ตรงนี้นะกิ้งมาด้วยนะคะ อ่าข้างหลังนะคะเสื้อนะอ่าข้างหลังเราจะต้องเก็บข้างหลังมาหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ เนาะเพื่อไม่ให้หลังเขาอ่าเหลือนะข้างหลังจะเหลือจะโกงนะคะเราปิดตรงนี้นะปิดเกล็ดไปเลยนะ เออเราวัดลงนะคะจากเส้นเอวนี่คือเส้นนี้เนาะนี่คือเส้นเอวนะคะเราวัดลงมานะเนี่ยประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งเราก็ปิดเลยนะคะ ปิดตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะอ่าเก็บเก็บหลังเนาะไม่ให้เสื้อเขาโก่งไม่ให้เสื้อเขาเหลือนะคะ อ่าปิดอย่างนี้ปุ๊บนะ ได้แล้วนะคะเราก็เช็คเอวเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะว่าอ่าเอวเขามีเท่าไหร่นะเอว ตัวเก่ามีเท่าไหร่ตัวใหม่มีเท่าไหร่นะคะเช็คให้เรียบร้อยนะส่วนตัวนี้นะคะ เอวจริงเขามีอยู่สามสิบสี่เนาะ ถ้าเป็นเซนก็แปดสิบหกนะคะแปดสิบหกบวกไปอีกหกเนาะหนึ่ง สอง สาม เก้าสิบสองนะคะจะต้องได้เก้าสิบสองนะ เดี๋ยวมาวัดข้างหน้าด้วยนะคะเอามารวมกันนะ อ่าเนี่ยได้เก้าสิบสองพอดีนะคะ ถ้าไม่ได้เราก็สามารถที่ขยับด้านข้างได้นะคะอ่าขยับเข้าออกด้านข้างได้เนาะสมมติว่าอ่ามันมันเหลือมันอ่าหลวมไปแล้วก็เก็บโค้งเข้าไปอีกนิดนึงนะ อ่าแล้วก็วัดความยาวด้วยนะคะวัดความยาวของเสื้อนะ ความยาวตัวนี้เขาเอายี่สิบครึ่งนะคะยี่สิบครึ่งก็จะตัวสั้นๆเท่าสะโพกนะ อ่าเวลาโค้งนะคะ เวลาโค้งสะโพกเนาะก็ ขีดตรงมาก่อนแล้วก็ขยับด้านข้างขึ้นนะคะเพื่อให้เสื้อเขาจะจะไม่เชิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะเราโค้งมาก่อนเนาะ นี่ตีตรงนะคะเส้นตรงของความยาวเสื้อเนาะ อย่างนี้นะคะตรงมาอย่างนี้นะแล้วเราก็อาจจะเทลงไปนิดนึงนะคะ เทเข้าไปอ่าหนึ่งเส้นนะประมาณหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นมานะตรงนี้ก็ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เนี่ยตรงสะโพกนะคะสะโพกกินขึ้นมา สะโพกกินขึ้นมาหนึ่งเส้นเนาะ ด้านหน้าอาจจะลงหนึ่งเส้นนะคะเพื่อให้เสื้อเขาไม่เชิดขึ้นนะเส้นนี้ไม่เอานะคะ เราเส้นข้างล่างเนาะส่วนเส้นนี้เอาข้างบนนะคะ ข้างล่างนี้ไม่เอาเนาะเดี๋ยวเราจะตัดแพทเทิร์นให้ดูนะคะวิธีเช็ค แขนนะคะ รักแร้นะคะวิธีเช็ครักแร้เนาะเพื่อที่เราจะเอาไปสร้างแขนนะคะรักแร้นะคะตัวนี้ลูกรักแร้ลูกค้าสี่สิบเนาะเราก็บวกไปสิบเส้นนะคะเพราะว่าอ่าผ้าไหมเนาะเราจะเอาฟิตมากเดี๋ยวจะตึงนะคะเราก็เผื่อสิบนะคะ เนาะบวกสิบนะคะสี่สิบบวกสิบก็เป็นห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราก็มาเช็คดูนะเอา อ่าแขน เราจะได้ไปสร้างแขนนะคะวัดรักแร้เนาะเพื่อที่จะเอาไปสร้างแขนนะคะยี่สิบหกนะคะ เอาสายวัดตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้สี่สิบนะคะ รักแร้ได้ห้าสิบพอดีนะคะ ได้ห้าสิบเราก็จะเอาตัวเลขห้าสิบนี้ไปสร้างแขนนะคะ ตัวนี้เราก็มาทำแบบให้ดูนะคะว่าเออวิธีแปลงแบบนะคะแปลงแบบเนาะ จากเออเกล็ดเกล็ดที่ออกอ่าข้างบนนะคะเกล็ดข้างบนนะเป็นแบบนี้นะคะเราแปลงออกมาให้เป็นแบบนี้เนาะให้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปวาดคอกันนะคะอีกคลิปหนึ่งเนาะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ